ท่านผู้ชม อันเนื่องเรามาจากเราได้นะรัฐมนตรีกลาโหมที่เป็นพลเรือน ท่านผู้ชม พลเรือน ท่านรัฐมนตรีสุทินคลังแสง เมื่อวานนี้ งานวันเด็ก ที่สนามฟุตซอลเทศบาลตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนมหาสารคาม เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรก ที่นายกเทศบาลตำบลเชียงยืนของสารคามคุณชาญวิทย์พุทธบุรีบอกเลย จัดกิจกรรมวันเด็กมาทุกปีแต่ปีนี้ เป็นครั้งแรกของอำเภอเชียงยืน ที่มีโอกาสเอาอาวุธยุทโธปกรณ์ของกองทัพมาจัดแสดง นี่ไม่เคยมีมาก่อนและชีวิตนี้คงไม่คิด สร้างความตื่นตาตื่นใจกับเด็กๆที่เรียนของจริง เป็นการเปิดประสบการณ์และแรงบันดาลใจ เอาอาวุธปกติเนี่ยจะต้องอยู่ในหน่วยทหาร
ค่ะ
หรือจะเป็นจุดหลักๆกองทัพบกกองทัพอากาศนี่มาจัดแสดงในงานวันเด็กของเทศบาลตำบลเชียงยืนมหาสารคามท่านผู้ชม มาจากไหน
มาจากกองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่
กองพันทหารราบที่ 3
8 ค่ายสีหราชเดโชไชยที่ขอนแก่นนะคะ ก็จะมีรถรยบแบบ 50 พร้อมติดตั้งอาวุธ เป็นอาวุธปืนขนาด M16 M249 M203 แล้วก็มีเครื่องยิงลูกระเบิดมาจัดแสดงด้วย
กองทัพยังได้เปิดครัวสนามบนรถประกอบอาหารเลี้ยงเน่ ท่านผู้ชมนึกดู ตำบลเชียงยืนอำเภอเชียงยืนงานวันเด็ก
ค่ะ
รถถังมากันเต็มเลย นี่ คุณสุทินบอกบรรยากาศสนุกสนาน เป็นครั้งแรกอย่างที่บอกไปท่านผู้ชมฮะ นี่รัฐมนตรีกลาโหม
ค่ะ
นี่ถ้าท่านสุทินไม่ได้เป็นรัฐมนตรีกลาโหมเนี่ยมหาสารคาม ไม่น่าจะสามารถจะจัดแสดงแบบนี้ให้เด็กๆที่นั่นมีโอกาสในร่วมกิจกรรมนะ เห็นไหม เป็นบรรยากาศแบบนี้ เอา นี่ฮะให้ดูบรรยากาศ ย้ำวันนี้ไม่ได้อยู่ที่กองบัญชาการกองทัพบก
ค่ะ
ไม่ได้อยู่ที่ค่ายสุรนารีไม่ได้อยู่ที่ไหนแต่อยู่ที่สนามฟุตซอลของเทศบาลตำบลเชียงยืน